ค่ะ FC นี่ก็แวะกิน ต้มเล้งแซ่บๆเด้อตอนนี้กำลัง เดินทางเวลาเจอชายสี มีเกี๊ยวบันไดอีสานติดใจเล้งสิแซ่บเนาะหมูแดงหมูกรอบก็แซ่บแล้วก็สิบอกเด้อสิเล่านิทาน ช่วงบ่ายนะคะ ก็เดินทางจะไปตามคดี แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะก็จากจะเล่านิทานคลิปนี้นะคะ ก็ฝากถึงนิทานนะคะ ตัวละครในนิทานนี้ไม่มีอยู่จริงค่ะ จะเป็นการเล่านิทานที่ให้ FC เข้าใจข้อกฎหมาย เปรียบเทียบให้ดูในกรณีเคสว่าถ้าเกิดมีกรณีขอให้โจทก์เป็นชื่อนายกนะคะจำเลยเป็นนางสาวขอในการเพื่อการอธิบายเข้าใจง่ายนะคะ กรณีนี้คือนายกกับนางสาวขอเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลนะคะเป็นที่จับตาจ้องของแฟนคลับทั้งสองคนทีนี้ ก็รวบรัดตัดตอนนิทานเรื่องนี้นะคะ มันก็มีเกี่ยวโยงกันถึงช่องอื่น ไม่ว่าจะพระเจ้าหรือว่าฤาษีฤาษีหรือชาวบ้านมันเป็นคดีเกี่ยวข้องกัน แล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนสองฝ่ายทั้งนายกและนางขอนะคะสลับกันเป็นโจทก์จำเลยมาเรื่อยเปื่อยตลอดระยะเวลาในนิทานเรื่องนี้นะคะไม่ได้พาดพิงถึงกันแต่ที่จะเล่าให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็สอนใจสำหรับกลุ่มพวก <coughs> ใช้โซเชียลทำร้ายกันด่าทอกันโดย ถือว่ามีเงินฟ้องตรง หรือว่าฟ้องตามโรงพักหรือว่า ลุมลงขันกันนะคะไม่ว่าจะฟ้องเท็จเบิกความเท็จแจ้งความต่อสู้กันมาในนิทานเรื่องนี้นะคะ จนถึงที่สุดแล้วก็จะเหลือโจทก์จำเลยอยู่คู่หนึ่งนะคะ ที่กรณีนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้น คนที่เป็นจำเลยในคดีนี้ก็บอกว่าเป็นโจทก์หรือว่าเป็นพยานฝ่ายสนับสนุนในนิทานเรื่องนี้หลายเคสต่อหลายเคสนะคะ แต่ผลสุดท้ายก็คือแฟนคลับทั้งสองฝ่ายเสียเงินเสียทองทั้งโจทก์และจำเลยนะคะ และทีนี้มันมีข้อกฎหมายอยู่อย่างหนึ่งนะคะ FC กรณีไม่ว่าเอาขอยกตัวอย่างเป็นในนิทานเรื่องนี้เป็นข้อกฎหมายที่กำลังฮิต ท็อปฮิตในหมู่โลกโซเชียลไม่ว่า Facebook หรือยูทูบเบอร์นะคะ ก็คือหมิ่นประมาทในการโฆษณาละเมิดหมิ่นประมาทในการซึ่งหน้าก็คือมาตรา 328 326 และ 393 นะคะกำลังท็อปฮิตเลย ส่วนฟ้องเท็จเบิกความเท็จแจ้งความเท็จคือเป็นการถ้าเกิดสมมติอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือสู้แล้วหลุดเขาจะเป็นการฟ้องกลับกันนั้นก็ แนะนำให้นิดนึงนะจากที่ประสบการณ์ที่เคยเจอมาส่วนมากศาลจะยกถ้าว่าการแจ้งความคู่ต่อสู้นั้นแจ้งตามคลิปหลักฐานชัดเจนไม่ได้เอาภาพไปตัดต่อไม่ได้เอาคลิปหลักฐานไปเบิกความหรือเอาพยานเท็จมาเพื่อต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับ ผิดทางอาญาอันนั้นถือว่าเป็นการแจ้งเท็จฟ้องเท็จกลั่นแกล้งนะคะ ก็เป็นนิทานคร่าวๆใครที่มีวิจารณญาณในการฟังและไป adapt กันกับนิทานที่คุณคิดว่าสงสัยอะไรนะคะจะไม่มีการ โกหกหลอกลวงก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นในนิทานเรื่องนี้ ก็มีคู่กรณีโจทก์จำเลยกับคู่หนึ่งนะคะคือกรณีนี้จำเลยในคดีนี้นะตกเป็นจำเลยจากเคสอื่นมาแล้วติดๆกันก็ค่อนข้างถ้าเกิดว่าผิดอีกซ้ำซากเนี่ยค่าปรับก็จะสูงโทษก็จะสูงขึ้นอาจจะไม่มีการรอลงอาญานะคะสมมุติว่าจากหมิ่นประมาทนี่เคยจ่ายค่าปรับแล้วรอลงหรือมีการถอนการแจ้งความกันให้กันไปก็จะเหลือรอลงอาญาเพียงไม่เท่าไหร่หรือข้อหาที่คุณโดนนั้นมีขั้นตอนการต่อสู้ ไม่ชัดเจนว่าคุณปฏิเสธสู้ต่อให้ศาลลงคดีอุทธรณ์ ก็สามารถอุทธรณ์ต่อสู้ได้ไปถึงฎีกาแต่ถ้าความผิดชัดเจนเช่นคุณไปด่าเขาชี้หน้าด่าเขาซึ่งหน้าและมีหลักฐานชัดเจนดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะคะยิ่งถ้าเป็นกรณีที่ว่าคู่ต่อสู้ของคุณน่ะ ศาลชั้นต้น ว่าไม่ผิดแต่การอุทธรณ์ไปนี่ศาลประทับรับฟ้องหรือศาลลงความเห็นว่าผิดจริงเนี่ยสู้ยากค่ะนะคะถามว่ามีสิทธิ์สู้ไหมสู้ได้ค่ะถ้าศาลชั้นต้นสู้กันไปนะคะ คุณมีสิทธิ์ว่าศาล ไม่รอลงอาญาคุณโทษความผิดของคุณหลายกรรมและเป็นความผิดซ้ำๆซากๆไม่ใช่จะหมิ่นหรือละเมิดหรือผิดซึ่งหน้านะคะข้อหานี้ก็รุนแรงอันตรายนะคะซึ่งตอนนี้น่ะยูทูบเบอร์แล้วก็ พวก Facebook พวกอะไรที่ฟ้องกันก็ระวังนิดนึงถ้าคุณมีคดีรอลงอาญาซ้ำๆภายในช่วงปีนึงเนี่ยซ้ำๆเดือน2เดือน3เดือน หรือว่าห่างกันภายในรอลงอาญา2ปี3ปี5ปีเนี่ยโทษมันจะหนักขึ้นอันนี้พูดกว้างๆนะคะไม่ได้หมายพาดพิงถึงใครอยากจะFC หรือแฟนคลับบางคนที่เสลอเสลนะมาบงการชีวิตนู่นนี่แล้วก็พูดไปเข้าข้างตัวเองก็จะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเคสคู่กรณีนี้ในนิทานเรื่องนี้นะคะคนที่เป็นโจทก์ เขามีจำเลยของเขาผิด3มาตราสมมุตินะคะสมมุติผิด3มาตรา ก็คืออันนี้เปรียบเทียบไปดูนะคะจะเปรียบเทียบดูว่าบางครั้งFC แฟนคลับคิดว่าเอ้ยมึงอย่าไปแลกนะซึ่งจริงๆ คนที่คุณรักนะมีแค่ความผิดเป็นโจทก์มาตราเดียวสมมุตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะก้าวต่อไปนี้เป็นการสมมุติฐานเป็นการบรรยายเพื่อให้เกิดความเข้าใจทางข้อกฎหมายไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดและไม่เกี่ยวข้องกับตัวดิฉันหรือคู่กรณีของดิฉัน ในชีวิตจริงนะคะหรือเป็นจำเลยหรือเป็นโจทก์ดิฉันแต่เพียงว่าแนะนำข้อกฎหมายให้ FC เข้าใจง่ายๆนะคะเพราะดิฉันจะทำช่องยูทูบเบอร์เป็นการชี้แจงอธิบายข้อกฎหมายที่กำลังท็อปฮิตกันอยู่ในกลุ่มยูทูบเบอร์ Facebook หรือพวกเล่นโซเชียลนะคะรวมทั้ง FC ทุกคนที่ไปพิมพ์เขานู่นนี่นั่น กลับเข้ามานิทานเรื่องนี้ต่อก็จะเล่าไม่ยาวก็คือถ้าสมมุติมีคู่กรณี2คนคนหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องกับสมมุติฟ้องนายเอเป็นโจทก์ฟ้องนางบี นางบีนี่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทข้อหาเดียวและข้อต่อสู้มันมีเพราะหลักฐานมันก็กึ่งกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งที่นางบีมั่นใจว่าฉันต่อสู้ได้ฉันไม่ผิดนะคะฉันถูกกล่าวหาฉันถูกใส่ร้ายจากพยานหรืออะไรอันนี้หมายถึงนิทานนะคะนายเอเป็นโจทก์ข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณามาตราเดียวก็คือนางบีถ้าเกิดสมมุติ ศาลท่านประทับรับฟ้องมาต้องประกันตัวแค่ 20,000 นะคะฟังนะคะถ้าหมิ่นประมาทอย่างเดียวประกันตัว 20,000 และอีกกรณีหนึ่งถ้านางกอเป็นโจทก์นายขอนางกอเป็นโจทก์นายขอ3ข้อหานะคะหมิ่นประมาทในการโฆษณา328หมิ่นประมาทซึ่งหน้า326แล้วก็ละเมิด393 3ข้อหานี่คือหมิ่นประมาทในการโฆษณาประกันตัว 20,000 326ประกันตัว 10,000 ส่วนละเมิดนี่ประกันตัว 10,000 หรือ 5,000 ไม่แน่ใจการประกันตัวหรือความผิด จำไว้นะการประกันตัวหรือความผิดระหว่างโจทก์2คนถ้าเกิดมีการแลกคดีกันคนที่เป็นโจทก์มี3คดีเนี่ยถือไพ่ต่ออยู่แล้วเพราะว่าความผิดเพิ่มขึ้นเยอะโทษลงโทษที่จะมีสิทธิ์ติดคุกหรือจ่ายค่าสินไหมหรือรอลงระยะเวลามันยาวกว่าโทษแค่1มาตราอันนี้เข้าใจนะครับเพราะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนของฉันนี่จะไปแลกฉันไม่แลกนะถ้าแลกฉันถอยออกมาอันนี้คุณไม่รู้ความจริงว่าถ้าคนของคุณเนี่ยเป็นโจทก์ข้อหาเดียว จำเลยของเขาก็ประกันตัวแค่ข้อหาเดียวและข้อต่อสู้มันมีเยอะความผิดหมิ่นประมาทนะคะถ้าภาพชัดเจนคลิปเสียงชัดเจนดิ้นไม่หลุดค่ะและยิ่งถ้าเกิดการผ่านการอุทธรณ์มาแล้วนะคะยิ่งไปปฏิเสธนะคะอันนี้เปรียบเทียบไปดูว่าถ้าเกิดโจทก์2คนจำเลย2คนเนี่ย โจทก์คนหนึ่งเป็นจำเลยอีกคนหนึ่งแค่ข้อหาเดียวและอีกคนหนึ่งโจทก์คนหนึ่งคุณตกเป็นจำเลยเขา3ข้อหาคุณต้องอ่อนน้อมเข้าไปหาเขาและก็ต้องมียื่นข้อเสนอว่าคุณจะชดใช้ค่าสินไหมส่วนเกินให้เขาเพื่อที่จะทำการถอนหรือต่อสู้กันไปก็ได้ค่ะเขาซึ่ง ในเคสนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้นะคะ แฟนคลับของอีกคู่กรณีหนึ่งที่เขาเป็นโจทก์3ข้อหาเขาไม่อยากให้ถอนแล้วค่ะเพราะว่าเขาอยากจะสู้ศักดิ์ศรีจะอุทธรณ์ก็สู้ไปส่วน การที่นางบงนางบีต้องประกันตัวเขาก็ให้สู้ค่ะนะคะมีเงินสำรองการประกันตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคดีความนี่มันต่อสู้ได้ถึงศาลอุทธรณ์นะคะนิทานเรื่องนี้ก็อยากจะมาฝากให้คิดนะคะว่าบางคนคิดว่าเอ้ยอีหานี่หรือไอหานี่มันเข้าไปมุดหาบ้านเขาไปจูบดักจูบปากกันหวังจะแลกคุณดูได้ว่าคนที่คุณรักอ่ะเป็นต่อหรือเป็นรองในข้อหาถ้าเป็นโจทย์เข้าข้อหาเดียว อย่าปากกล้านะบางครั้ง FC เนี่ยจะทำให้ คนที่ต้องต่อสู้เสียโอกาสเพราะว่าเกิด แฟนคลับทางโจทย์คู่กรณีที่มีคดีทางคนที่คุณรักน่ะโดนไป3ข้อหา328 326 393ในนิทานเรื่องนี้นะคุณเสียเปรียบเขาแน่นอนคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะก็เหมือนทั่วไปถ้ารู้ตัวว่าผิดชัดเจนแล้วโอกาสติดคุกมีต้องทำยังไงก็ได้หาทางไกล่เกลี่ยเพื่อให้โจทก์ถอนคุณจะได้ไม่ต้องโดนโทษติดคุกซึ่งถ้าใครเคยขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลคดีหมิ่นประมาทจะรู้ตัวดีว่าจุดไหนที่เราเป็นต่อเป็นรองบางทีไม่ผิดนะสู้ไปเลยค่ะปฏิเสธสู้ศาลก็ยกฟ้องก็จบต่อให้ถูกใส่ข้อหา แจ้งความเท็จเบิกความเท็จสู้ดิฉันก็เคยเจอค่ะนอกจากนิทานเรื่องนี้นะคะดิฉันเจอมาหมดแล้วค่ะฟ้องเท็จเบิกความเท็จแจ้งความเท็จทั้งที่จริงๆหลักฐานมันชัดเจนฉันก็สู้หลุดหมดค่ะแล้วก็เคยเป็นโจทก์ฟ้องตามโรงพักคลิปเสียมั่งอะไรเสียมั่งอันนั้นก็ถือว่า ไม่เกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ FC ทุกคนหูตาสว่างนะคะสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าเกิดดิฉันเป็นโจทก์ และจำเลยของฉันเนี่ย3ข้อหาแล้วอยู่ๆจำเลยของฉันบังเอิญเป็นโจทก์เนี่ยจะเอาข้อหาเดียวมาแลก no way station อยู่แล้วค่ะเขาไม่แลกอยู่แล้วนะส่วนเรื่องจะไปจูบปากจูบดากกันคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกทุกคนเขาฉลาดหมด เรื่องคดีก็ส่วนคดี ส่วน3แลก1ไม่มีใครเขาทำกันหรอกมี แต่ค่าสินไหมจะต้องเอามาถัวเฉลี่ยกันว่าคุณจะยอมจ่ายอีก2ข้อหาไหมสมมติเอา1ข้อหาแลกกัน คุณประกันตัวเยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ จะผิดจะถูกนี่ถ้ายิ่งคู่กรณีของคุณต่อสู้ได้ ว่าความผิดที่ ไม่ว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรืออะไรมา มันหมิ่นเหม่สู้ได้เขาสู้ยันอุทธรณ์ฎีกาอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็อยากจะฝากบอกนะว่าคงจะไม่มีการแลกเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะ ในนิทานเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดี ถ้าแลกไปแล้วเดี๋ยวเอามาพูดจาลับหลังนู่นเนี่ย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งจริง ๆ แล้วเคสนี้นะจะไปแลกให้กับนางสมมุตินะคะ สมมุตินางส้วมแตกนะคะเพราะว่า ทางเป็นโจทก์เนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ ทางจำเลยของเขาเนี่ยหนักอยู่แล้วนะคะโดนรอลงอาญาเยอะ ถ้าเกิดอีกคดีนี้ไปเนี่ยเขาอาจจะติดคุก แต่ว่า เขาจะทำเพื่อให้ซ่อมแซมส้วมแตกตามข้อสนธิสัญญาในนิทานเรื่องนี้นะแต่ว่ามันจบไปแล้วค่ะเพราะว่านางส้วมแตก ทำลายตัวเองด้วยการโง่เง่าอุปโลกอุปมาอุปไมยแล้วก็ไปคุยกันเมาส์มอยเอาเป็นว่าสรุปว่าไม่มีการแลกเพื่อส้วมแตกแล้ว แต่ถามหน่อยสิว่าคนที่เป็นโจทก์เขาเป็นโจทก์ตั้ง3คดีหนักๆทั้งนั้น จะไปแลกอะไรกับคดีหนักอันเดียวเหลืออีกตั้ง2มาตราที่เขายังชนะอยู่สู้กันได้ชิวๆเพียงแต่ว่าหาเงินประกันตัวเอาสู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมก็ใช้เวลาอีก 5-6 เดือนขึ้นจิ๊บจิ๊บค่ะเพราะฉะนั้นฝากบอกทุกคนนะคะที่เข้าใจผิดตอนนี้ว่าโอ้ยอีหานั่นน่ะจะไปจูบปากจูบดักแลกกันไม่แลกแล้วค่ะนะเพื่อความยุติธรรมและจะแสดงสปิริตให้กับแฟนคลับทั้งสองฝ่ายเห็นนะคะว่าใครผิดใครถูกถ้าศาลลงโทษมานะคะไม่รอลงอาญาหรือโดนค่าปรับเป็นหลักแสนหลักหมื่นคุณก็ช่วยเขาหาไปส่วนเคสของนิทานเรื่องนี้ก็จะบอกเลยค่ะว่าคนในนิทานเรื่องนี้นะคะได้ข่าวว่าเขาก็สู้ค่ะ นะคะถ้ามีการประกันตัวเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาก็คงกลับไปประกันตัวนั่นแหละนะเท่าที่ได้ข่าวนะหรือประกันตัวแล้วก็ไม่รู้เขาสู้ค่ะแล้วปฏิเสธสู้อยู่แล้วค่ะส่วนบางคนที่ทำความผิดแล้วถ้าปฏิเสธสู้ยังไงศาลลงโทษเลยคุณก็ต้องอุทธรณ์ขออนุญาตยกเคสตัวอย่างท่านอัดนะคะท่านอัดเนี่ย โทษไม่รอลง2 ปีและยิ่งบางคนละเมิดศาลนะคะตอนนี้เรากำลังรอกลับไปจะหาคำตอบเหมือนกันค่ะมีคนละเมิดศาลเรานะคะถ่ายรูปเราไปลงนะคะตอนนี้ก็มีความผิดหลายช่องเนาะก็สรุปกับการเล่านิทานเรื่องนี้ก็อยากชี้แจงให้ FC ทราบนะเราไม่มีการถอนแล้วล่ะค่ะสู้กันไปตามกระบวนกฎหมายดีกว่าเพื่อจะให้ FC แสดงสปิริตและทุกคนที่คาดหวังว่าใครชนะใครเก่งใครกาจเพราะว่าเสียเงินมากันเยอะแล้วเนาะจะพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าสู้กันไปเนาะถึงเวลาประกันตัวก็ประกันถึงเวลาสืบก็สืบมา สืบด้วยคลิปหลักฐานชัดเจนถ้าผิดจริงปฏิเสธมาก็คุกไม่รอลงอาญาก็มีการอุทธรณ์กันไปส่วนเรานี่ชิวๆค่ะนะคะแล้วก็เคสที่มีคนบอกว่าเราตกเป็นจำเลยที่พัทยายังค่ะยังไม่เป็นจำเลยนะยังชิวๆอยู่แล้วนี่ก็จะไปทำธุระไปทำคอนเทนต์ที่ปอยเปตไม่รู้จะกลับมาทันหรือเปล่านะจ๊ะโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นการเล่านิทานที่ให้วิญญูชนทั่วไปเข้ามารับชมรับฟังได้ทราบว่านี่คือนิทานไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดแม้บางครั้งเราจะวกกลับมาที่เรื่องแล้วว่าเอาเราเป็นตัวอย่างประสบการณ์ตรงแต่ไม่เกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้นะคะเป็นการสมมุติฐานให้เข้าใจง่ายๆขึ้นแล้วก็จากประสบการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดคือ ต้องการให้ทุกคนหูตาสว่างแล้วหยุดมนอกมโนและหยุดก้าวก่ายล่วงคดีเขาแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าได้ข่าวว่าในนิทานเรื่องนี้นะจอมยุทธเนี่ยเขาไม่ถอนแล้วค่ะนะ3แลก1ไม่มีใครเขาทำกันค่ะสู้ๆนะทุกคนใช้สติในการเสพสื่อโซเชียลนะแล้วก็หยุดด่ากันได้ก็หยุดไปเชื่อม FC ให้ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้กันได้เพื่อตัวคุณหยุดซะนะ พบกันใหม่นะคะ บักดำมืดอยู่ทางหลังอันนี้อยู่ที่ไหนไม่บอกนะคะเอาเป็นว่ากำลังเดินทางไปทำข่าวคอเซ็นเตอร์จะพาไปดูสายเคเบิลแล้วจะไปดูพาที่ว่าลักลอบหนีเข้าประเทศเป็นยังไงนะคะพบกันใหม่ค่ะเดี๋ยวจะมาเล่านิทานให้ฟังอีกนะคะสวัสดีค่ะ